แม่น้องสตาร์ทสวัสดีค่ะพบพ้อกับแม่น้องสตาร์ทอีกแล้วเด้อ
ไงแน่
ก็จังซีสิได้แบบเตี้ยๆน่ะเฮาก็จัดเลยสิคะมวยตัว เมนูมื้อนี้ก็สิมาเฮ็ดต้มเป็ดกับลาบเป็ดจ้า แค่เว้าน้ำลายก็แตกพงดงไปไกลแสนไกล
เมนูแรกของเราก็คือต้มเป็ดเด้อจ้าตัดหมดเลยมันเธอช่วงเวลกคนนะ
ก็
ซิลเคต้มเป็ดขยอมก็เสร็จแล้วนะ
โอเค
<laughs> ต้มแล้วก็สดน้ำร้อนๆคือสิมีแห้งเนาะพี่น้องเนาะโอเคต้มเป็ดผ่านไปมาทำลาบเป็ดกันเลยจ้า
โอ
อันดับแรกเราก็ต้องเอาหนังเป็ดเนี่ยแหละมาคั่วให้น้ำมันมันออกก่อนเด้อกำลังเจงหัวจึงแจะยึงก็ใส่เนื้อลงไปเลยส่วนต้มเมื่อกี้มันก็จะมีแต่กระดูกมันเด้อส่วนเนื้อนี่ก็จะเอามาทำเป็นลาบก็สิมาคั่วเป็ดให้มันกระโอบเอาไว้จะอันเลยเด้อมันสุกแล้วเทน้ำออกเตรียมตัวปรุงกันได้เลยนะบีบมะนาวลงไปส่วนตัวนี้มักสมแห้งจ้าใส่หลายๆจะได้แซ่บรสดีแล้วก็ผงนัวค่ะสเนก็ตามด้วยข้าวคั่วใส่สองช้อนไปเลยตามด้วยทีถ้าชอบเฮอร์กระดักดีเจริญเจริญตะเลยน้ำปลานี่อย่าเพิ่งใส่เด้อเพราะว่าเลือดเนี่ยเลือดแดงๆนี่เราใส่เกลือลงไปแล้วกลัวมันเค็มเราอย่าเพิ่งช็อตนี้ขออนุญาตใส่ถุงมือเพราะว่าจะขย้ำให้มันเข้ากันจะให้เลือดมันแตกกระจายไปเลยย่องให้เลือดมันแตกไปแล้วเราก็ซิมมาใส่หอมแล้วเด้อก็นั่นก็ได้กระเด็นนะเกิดผักชีหอมสดหอมเปรย์แล้วก็ผักขะแยงโปกถ่ายพองเมนูนี้อาจเป็นเมนูโปรดของใครหลายๆคนก็ได้ดนๆได้กินเทื่อนึงเนาะพี่น้องเป็ดกับต้มเป็ดแซ่บเวอร์สูตรเมนูง่ายๆผู้ใดก็เฮ็ดได้เด้อไปหาเฮ็ดตามเด้อจ้าไม่ง่ายเลยโอ้ไม่ยากเลย
คลายเว เฮา พร้อม ปรุงด้วย ส่วน ใส่ เพราะเฮาย อม ลาบ
<laughs> ตักใส่จานเตรียมตัวทานข้าวกันได้เลยจ้าส่วนต้มนี่ก็ตักใส่ถ้วยไว้เรียบร้อยแล้วกินกับแม่น้องสตาร์ทกับโมเลยเด้อมุนได้นี่นะเพราะว่ากระเต็มนึกคำทุมๆ
เรียก ใครสะดวกมา เอา
<laughs> น่าอร่อยมากส่วนกับข้าววันนี้มีเยอะแยะเลยมีข้าวเหนียวด้วยนะมีแกงเปิดมีลาบหมูแล้วก็มีลาบเป็ดแล้วก็มีต้มเป็ดจ้ากับข้าวน่าอร่อยแห้งวันนี้ขออนุญาตจบคลิปซ้ำนี้มาเด้อมากินข้าวกับแม่น้องสตาร์ทมื้อนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
มาก มี